ไม่ใช่ สวัสดีครับ วันนี้อีสานเสาะกราวนะครับ จะพามาย่ามลอบของเรานะครับสองหลังเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ดักไว้3 วันแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้มาย่ามเลย น้อง ตัวนี้เข้าปลาช่อนใหญ่ครับพี่น้อง อู้ใหญ่มาก น้อง ปลาช่อนยักษ์ครับ โอ้ ใหญ่มากครับ โอ้นึกว่าจะไม่โดนครับ พี่น้องดู อู้ตัวใหญ่มากครับ โอ้ อันนี้ก็โดน โอ้น้อง นี่ก็โดนปลาสลิดเต็มเลย โอ้ ปลาสลิดเพียบเลยครับพี่น้องปลาสลิดบางบ่อนะครับ โอ้หมานครับวันนี้ น้องอันนี้ก็มาดูผลงาน สุ่มไก่บ้างเนาะ <laughs> สุ่มไก่ดักปลาสุ่มไก่นะครับ ที่ดัดแปลง เรามาดูกันหน่อยนะครับ ว่า จะมีตัวบ้างไหม นานแล้วนะครับ ที่ตัวมันไม่เข้าเนาะ ฟลุกบ้างไหมไม่ฟลุกเลยน้องเลย เป็นยังทิ้งไว้ก่อนเนาะ <coughs> ไปดูหอยเฟลครับ นี่นะครับหอยเฟลของเรา ที่เคยโดนปลาตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ก็ ไม่หมานหลายเทือแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไร เอาบ้างนะ เฮ้ย ปลาสลิดหนึ่งตัวพี่น้อง นี่นะครับ โอเค เปลี่ยนหมายครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันไม่โดนมันก็ไม่โดนเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าได้กินครับพี่น้อง ครับ ก็นี่ก็ผลงานของเรานะครับผม นี่นะครับ หาปลาช้อนยักษ์อยู่นั่น ก็นี่นะครับ ปลาสลิดของเรา จับใส่ถุงนะครับ <coughs> ขออนุญาตครับ ขออภัยครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผม พอได้กินครับ โอ้ สั่นแรง ครับพี่น้อง กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัวนะครับ เก้าตัว อยู่โน่นอีกตัวนะครับ 10 ตัวนะพี่น้อง ปลาช่อนจะใส่ได้บ่นี่ ตัวมันใหญ่นะพี่น้อง เอา มัดได้แต่แกะไม่ได้พี่น้อง ทำไงดี อ่ะ ได้ก็ได้เนาะ ได้แล้วครับผม 10 ตัวนะครับ ปลาสลิดวันนี้ <coughs> โอ้ ตัวใหญ่เลยนะครับ พี่น้องดูมือผมกับปลานะครับ ใหญ่เลยครับ โอ้ย ดูแรงไม่ไหวเลยเว้ย ปล่อยมันชนของเนาะพี่น้อง ปากแตกหมด ถึงบ้านบ่เนาะถุง ไม่คิดว่ามันจะได้เนาะพี่น้อง เอาถุงมาเล็กนิดเดียว โอเคครับ ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่คืนเนาะพี่น้อง ข้างก่อนมัดหลุดนะพี่น้อง มัดหลุด เอาไอ้ที่ทำกับข้าวที่ครัวที่เสียแล้วมาทำนะพี่น้อง ชั้นวางกับข้าวเนาะ ไอ้ชั้นวางจานนะครับพี่น้อง หมานอีหลี ได้แต่ปลาตัวใหญ่ด้วยนะพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามชมนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม วันนี้ผมต้น เปลี่ยนช่องนะครับพี่น้อง ก็ติดแต่ผมต้นคนอีสานเนาะ ก็เปลี่ยนเป็นช่องอีสานเซาะกราวนะครับ ก็ฝากกันติดตามชมนะครับผมพี่น้อง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ